สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันกับผม krit wealthpower กับในช่วง Trader Geek EP 5 แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่าการเป็นเทรดเดอร์นะครับ มันจะมีวันที่คุณชนะนะครับ แต่วันที่คุณแพ้นะครับ ก็จะมีเช่นเดียวกัน แล้วผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์ของผมนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมนะครับก็ทำมา 4 EP แล้วนะครับ ใน 4 EP นี้นะครับ ผมเทรดชนะมาตลอดนะครับ แต่สัปดาห์นี้นะครับ ก็ไม่ได้แพ้นะครับ ผลรวมไม่ได้แพ้ แต่ผมแพ้รวดเนี่ยมาติดต่อกันหลายวันนะครับ แล้วบอกเลยนะครับว่าผมอยากจะมาแชร์และแบ่งปันประสบการณ์ของผมนะครับว่าในช่วงที่ผมแพ้เนี่ยผมเป็นยังไง mindset เป็นยังไงนะครับ เรา recover ตัวเองกลับมาได้อย่างไรนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าประสบการณ์วันนี้เนี่ย เวลาเราแพ้ แล้วกลับมาได้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประสบการณ์ให้กับพวกเรานะครับ ได้มากกว่าแค่วันที่ผมชนะรัวๆนะฮะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมเป็นยังไงนะครับ ผมคิดยังไง แล้วผมรู้สึกอะไรอยู่นะครับ แล้วผมกลับมาได้ยังไง เราไปดูกันเลยครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ จะมีวันเทรดแค่ 4 วันนะครับ เพราะว่าวันที่1เนี่ยเป็นวันปีใหม่นะครับ ก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับ ไปเที่ยวกันมาแล้วสนุกสนานนะครับ ถึงเวลาที่เราจะมาคว้าเงินในอากาศนะครับ กับตลาด Forex กันต่อนะฮะ วันที่1นะครับเป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็พักผ่อนกันนะครับ ไม่ได้มีออเดอร์นะครับ แต่วันที่ผมได้นะครับ คือออเดอร์วันอังคารครับ วันที่2นะฮะ ออเดอร์ที่ผมได้ในวันนั้นเลยนะครับเรามาดูกันนะครับ วิเคราะห์จากกราฟแล้ววันที่2นะครับ คือโซนประมาณนี้นะครับ เปิดตลาดมาเนี่ยนะครับ เปิดตลาดมานะครับ ตอนแรกเนี่ยกราฟจะอยู่ที่ประมาณ 2064 นะครับ แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ buy นะครับ เพราะว่าผมก็รอกราฟเขาทำทรงอยู่ คุณนึกภาพนะครับว่ากราฟเนี่ยเพิ่งเปิดปีใหม่เหมือนกันนะครับ คนเพิ่งเปิดปีใหม่ volume ใหม่ในปีใหม่เพิ่งเทเข้ามาในตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่รีบนะครับสำหรับวันแรกนะฮะ ผมก็เลยรอก่อนนะครับว่ากราฟมันจะวิ่งขึ้นไปถึงโซนไหน แต่ผมก็ยังมองครับว่าการที่กราฟนะครับช่วงสิ้นปีเดือนธันวาเนี่ยนะครับได้ทำ QML ไปแล้วเนี่ยนะครับในบริเวณนี้เนาะนะครับที่เกิด QML เนี่ยนะครับกราฟเนี่ยก็เริ่มทำโครงสร้างฝั่งขา sell นะครับใน time frame เล็กแล้วนะครับ time frame เล็กก็คือ H1 ลงมานะครับ แต่ว่า time frame H4 เนี่ยนะครับยังเป็น up trend อยู่นะครับ ผมเลยหาจุด sell อยู่นะครับ แต่จุด sell ของผมเนี่ยนะครับผมก็ต้องเล็งก่อนนะครับว่าผมจะ sell ตรงไหนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยนะครับ เปิดมา สิ่งที่ผมคิดเลยนะครับ สำหรับออเดอร์แรกนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าออเดอร์นี้นะครับเป็นออเดอร์ที่น่าสนใจแล้ว mindset นี้น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับออเดอร์แรกที่ผม sell ครับคือออเดอร์2074ครับตรงนี้ครับ บริเวณนี้นะครับเป็นจุดที่นะครับ supply zone นะครับเป็น supply zone นะครับตรงนี้นะเห็นไหมฮะ supply zone นะครับเวลาตีเนี่ยผมก็จะตีแค่ครึ่งเดียวนะครับบริเวณประมาณนี้นะครับซึ่ง supply zone ตรงนี้เนี่ยผมได้ sell ที่ราคา 2074 นะครับ 2074 นะครับตอนนั้นเนี่ยผมจำได้นะครับว่ากราฟเนี่ยขึ้นมานะครับทำ doji แบบนี้นะครับทำ doji แบบนี้ผมเลยมองว่าโอเคฝั่ง sell แรงเริ่มมา พร้อมกับ Sto Overbought นะครับแล้วก็เป็น supply zone เนี่ยในขณะที่ผมมองว่าเกิด QML แล้วก็เป็น downtrend แล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างเอื้ออำนวยให้ผม sell มากๆนะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับเรียกว่าไม่คาดคิดเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม้แรกของปีนะครับ mindset เป็นแบบนี้ครับ ผมไม่อยากเสียไม้นี้ ผมไม่อยากเปิดบิลด้วยพอร์ตติดลบครับ ผมไม่อยากเปิดบิลด้วยพอร์ตติดลบครับเพราะฉะนั้นผมเลยมีมันเหมือนกับว่าสั่งจิตของตัวเองครับว่าออเดอร์นี้ห้ามเสีย แม้เสียก็ไม่อยากเสียเยอะนะครับผมไม่รู้ mindset นี้มันโผล่เข้ามาได้ยังไงนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่อยากที่จะถูก SL แล้วก็ไม่อยากที่จะเป็นออเดอร์ที่แพ้ตั้งแต่สัปดาห์แรกตั้งแต่วันแรกนะครับของปี ผมนะครับ sell ที่ 74 นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่ากดดันกับออเดอร์นี้มากนะครับไม่รู้ว่าอยู่ดีๆก็กดดันปกติเราเทรดเนี่ยเราก็ตามแผนนะครับมีการตั้ง SL ไว้เผื่อสวิงมีการเติมไม้นะครับมีการ MM แต่ไม้นี้เนี่ยเป็นไม้ที่ผมมองว่าเป็นไม้แรกของปีผมอยากชนะนะฮะ และเมื่อ mindset ที่มองว่า forex การเทรดต้องชนะเท่านั้นเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่กดดันมหาศาลนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยปกติผมเทรดผมจะไม่จ้องกราฟเลยแต่เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยจ้องกราฟแล้วบอกเลยครับ volume วันจันทร์ วันไม่ใช่วันจันทร์วันอังคารครับเนี่ย1 2 3 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ3ชั่วโมงย่อมาให้ใจชื้นแค่200จุดนะครับแต่ผมตั้ง SL ที่2078ครับ นี่ครับ ผมตั้ง SL ที่2078ครับผม sell 2074กราฟย่อลงมา200จุดผมดีใจครับผมไม่ขั้นหน้าทุนด้วยนะแต่ผมตั้ง SL 400จุดผมมองว่าไม่น่าจะไปถึง สิ่งที่เกิดขึ้นครับกราฟนะครับเจอรออยู่3ชั่วโมงเพราะอยากชนะไม้นี้ใจจะขาดกราฟแท่งนี้ครับได้ทำลายฝันผมไปแล้ว แท่งเขียวเต็มแท่งนี้ครับดีดไป SL นะครับสะบัดไปถึงสะบัดเลย SL ผมไปแค่80จุด แล้วจากนั้นนะครับลองดูภาพใหญ่ครับ ในวันนั้นนะครับกราฟทุบลงมายาวมาก วันนั้นนะกราฟลงมาถึงแค่ประมาณนี้นะครับ2057นะครับคือที่โลเดิม นะฮะก่อนที่เขาจะลงต่อนะครับในวันพุธ แต่สิ่งที่ผมเจอเลยนะครับก็คือวันนี้ครับ เป็นวันที่ผมแบบว่านอยเลยอะ นอยเลยอะ มี2อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเข้ามาครับ1ครับผมนอยมากเพราะผมรู้สึกว่าผมจะต้องชนะมันเท่านั้น แล้วมันกดดันมากๆครับแล้วผมแพ้ พอแพ้ปุ๊บนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับผมเป็นโรคกลัวกราฟไปเลยครับ เรียกว่า panic ไปเลยว่าเฮ้ย ฉันไม่สามารถรับสวิงได้นะครับ เวลาผมจะเข้าออเดอร์อะไรผมจะ panic ไปหมดกลัวไปหมดนะครับ ไม่กล้าเข้าออเดอร์นะครับ จริงๆนะครับ ถ้าสมมุติมันขึ้นไป 78 อีกรอบเนี่ย จริงๆอ่ะถ้าเทรดตามระบบผม SL 500 จุดเนี่ยนะครับ ผมอ่ะควรจะคั่นหน้าทุนที่ไม้นี้ แล้วผมก็จะโดนหน้าทุน แล้วผมก็จะไป sell อีกที 78 แล้วผมจะได้ราคาดีมากๆนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำตามระบบ เพราะผมรู้สึกว่าผมต้องชนะตั้งแต่ไม้นี้แล้ว นะฮะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับ คือพอเป็นโรคนั้นครับ เชื่อไหมครับ วันนี้ทั้งวันเนี่ยผมนั่งจ้องกราฟเนี่ยทั้งวันเลยนะฮะ จ้องวิ่งมันขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็มานั่งเสียดายตอนมันลงยาวมาถึงนี่ เชื่อไหมครับวันนั้นเป็นวันที่ผมแบบ มือสั่นนะครับ วันแค่เริ่มต้นวันแรกของปีนะครับ แล้วผมเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดตามระบบมาตลอดหลายปีนะครับ แต่ต้นปีวันที่2วันนั้นนะครับ เป็นวันที่ผมรู้สึกว่าผม panic นะครับ แล้วก็มือสั่น ผมรู้สึกว่า กราฟมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงไปทางไหน มันจะไปทางไหน เราอยากที่จะแก้มือ เราอยากที่จะเอาคืน เราอยากที่จะชนะมัน นะครับ เชื่อไหมครับว่าวันนั้นทั้งวันนะครับ ผมได้แต่จ้องกราฟแล้วผมก็ปวดหัวมาก จนถึงประมาณ 2-3 ทุ่มครับ 2-3 ทุ่มเนี่ย มาดามนะครับ ก็เดินมาจับไหล่ผมแล้วบอกว่าเธอพักก่อน เธออย่าเพิ่งทำอะไร เธอพักก่อนนะครับ ผมจะบอกนักเทรดทุกท่านนะครับ ใครที่มีอาการประมาณนี้นะครับ ใครที่เริ่มรู้สึกว่าการเทรดไม่ใช่อารมณ์สบายของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำครับคือพักก่อน อย่าเพิ่งเทรดครับ นะฮะ อย่าเพิ่งเทรดครับ วันนั้นนะครับ ต้องขอบคุณมาดามนะครับ ที่มาเตือนกันนะครับ ผมบอกเลยนะครับ การมีกัลยาณมิตรที่เทรดไปด้วยกันเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้าใจสภาวะจิตของเราเนี่ย แล้วก็มาช่วยกันเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ work มากนะครับ ผมแพ้อย่างน้อยนะครับ ผมสัมผัสกับตัวเองได้ว่าผมโชคดีครับ ที่ผมแพ้แค่ไม้นี้ เพราะผมรู้เลยครับ ถ้าผม panic อีกเนี่ย แล้วผมไปเข้าออเดอร์โดยที่หลุด setup ไม่มีสติ จิตใจไม่ได้เนี่ยนะครับ ผมจะทนฟ้าไม่ได้ ผมจะทนแดงไม่ได้ ผมจะทนอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วผมจะแพ้ตลาดโดนสะบัดอีกแน่นอน นะครับ จิตใจจะย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆ วันนั้นผมพักเลยครับ ผมแพ้ไม้นี้ไปหน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งปกติผมแพ้แค่นี้มันคือน้อยนิดมากนะ นึกภาพออกไหมนะครับ แต่ว่า ความที่เรารู้สึกว่าเราอยากชนะเท่านั้นเนี่ยนะฮะ มันเป็นอะไรที่ กัดกินจิตใจเรามากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครเวลาเทรดนะ ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นนะครับ รีบปรับตัวเองครับ สิ่งวิธีแก้นะครับ 1ครับ คุณอาจจะพักกราฟ 2 คุณอาจจะลดหลอตแล้วก็เพิ่มระยะสวิงครับ นั่นคือสิ่งที่จะช่วยคุณได้นะฮะ วันถัดมาเนี่ยนะครับ พอผมไม่ได้เทรดวันนั้นเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับคือกราฟเนี่ยนะครับก็มาถึงประมาณ 58 57 58 เนาะนะครับ ตรงนี้จำได้นะครับมาดามอลิสพา sell ช่วงค่ำนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เทรดแล้วนะครับเพราะว่าผมพักไปแล้วนะครับ มันย่อลงมานะครับ ผมมองครับว่าขอให้เขา retest ประมาณราคา 70 นะครับ ผมรอเขา retest ประมาณ 70 นี้นะครับ เพราะว่าผมก็มอง QML เหมือนเดิมครับ QML ครับ หน้าตาแบบนี้ครับ อันนี้เริ่มวันพุธแล้วนะครับ วันอังคารเนี่ยโดนไม้เดียวน็อกเลย คุณนึกภาพนะครับว่าขณะผมเป็นเทรดเดอร์นะครับที่เทรดเลี้ยงชีวิตมาเนี่ยนะครับ ก็ยังมี feel นั้นนะครับ โดนหมัดน็อกนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับ วันถัดมานะครับ ก็เลยระวังตัวกว่าเดิมครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วนะครับว่าเห็นไหมฮะ กราฟนะครับทำ QML อีกรอบนึงครับ ผมเลยมองว่าตรงนี้เนี่ยจะกลับมา retest เนี่ยไม่ประมาณ 70 ก็น่าจะประมาณ 74 อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ หรือว่าอาจจะประมาณนี้นะครับแล้วค่อยลง นะครับ เพราะว่า ผมก็กลัวเหมือนวันนี้ไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เราเข้าตรงนี้โดนสะบัดนิดเดียวเรากลัวเลย กลัวโดนสะบัดอีกรอบ กลัวว่าถ้าเราไป sell 7นิกนิกนิกผมรู้สึกนะว่าถ้า 70 จะโดนสะบัดมาที่ 73 74อีกรอบหรือเปล่า นะครับ โอ้โห panic มากเลยนะครับ ยังมีอาการ panic อยู่นะ แต่ว่ายังดีที่ไม่ได้แบบรีบเข้าออเดอร์จนเกินไป ปรากฏว่า โอ้โห กราฟวันนั้นนะครับ มาถึงแค่65ทุบเลยฮะ ผมอย่างหลอนนะครับ จะ sell 70 ขนาดจะ sell 70 ยังกลัวสะบัดไป 74 แต่จริงๆกราฟลงตั้งแต่ 65 นะครับ โอ้โห นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมพลาดไม้ sell ที่ยาวที่สุดตรงนี้ไหม ผมก็เลยสุดท้ายนะครับ ได้ไป buy ครับ ที่ราคาประมาณ 43 ครับ ตรงนี้ฮะ นี่เห็นไหมครับ ราคา 2043 ครับ มีอะไรอยู่ตรงนี้นี่ครับ Rally Base Rally นะครับ ก็คือเป็น Demand Zone นะครับ ตรงนี้เป็น Demand Zone ครับ แล้วก็เป็นโซนที่มีการเบรกขึ้นมาจากแนวต้านตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น SNR บวก Demand Zone ผมมองว่าแข็งแรง นี่เลยนะครับ ผม buy ตรงนี้ครับ 43 ครับ แล้วก็ SL 38 คือ 500 จุดนะครับ เป็นไงครับหน้าตาเขา เรียบสิครับนะฮะไม้นี้โดน SL อีกแล้ว นะครับ คุณนึกภาพนะครับว่าวันแรกนะครับ panic นะครับวันแรกไม่อยากแพ้โดนไป1ดอก วันที่2โดน SL นะครับ ก็กลัวกราฟไปเลยนะครับ ก็โดนไปอีก1ดอกนะครับ พอโดนไปอีกไม้หนึ่งครับ ใจเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ใจเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ โดน SL ไป2ไม้และ2วันวันละไม้นะครับ จริงๆมีคู่เงินด้วยแต่คู่เงินผมไม่พูดตอนท้ายแล้วกันนะครับ ผมนะครับสุดท้ายนะครับ ผมก็จะ buy ที่ราคา 32เนี่ยจริงๆเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่กล้าเข้าแล้วสุดท้ายข่าวออกครับ พาดีขึ้นมาถึง 48 นะครับ แล้วกราฟก็ย่อลงมาที่เดิมนะครับ ผมก็รู้เลยนะครับว่าโอเคไม่เป็นไรเราวืดไม้นี้นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ ก็เลย buy กับมาดามอลิสครับ ที่ราคาประมาณนี้นะครับ 203231 เนี่ยนะครับ Buy แล้วก็นอนเลย คือเราพักแล้วนะครับ เราพักแล้ว เราเข้าออเดอร์ทิ้งไว้นะครับ เรา buy ตรงนี้เพราะว่าเป็นแนวรับนะครับ เป็นแนวรับ เป็นแนวรับนะครับ เดิมนะครับที่ ผมมองว่า มันย่อลงมาตรงนี้นะครับ แนวรับนี้แข็งแรงนะครับ บวกกับนะครับ แท่งนี้ปิด doji พร้อมกับแท่งถัดมาเนี่ยปิดสีเขียวนะครับ ผมเลยมองว่าโอเคเรา buy เอาไว้แล้วกันนะครับ แล้วผมก็เลยตัดสินใจว่า SL ประมาณ 500 จุดนะครับ ประมาณ 28 นะครับ แล้วผมก็นอนไปเลยนะครับ ปรากฏว่า วันนั้นนะครับ ผมพยายามที่จะไม่ตื่นเช้านะครับ เพราะผมอยากที่จะให้ออเดอร์มันวิ่งไปโดยที่ผมไม่ดูกราฟนะครับ ปรากฏว่ากราฟวิ่งขึ้นมาให้ผมนะครับ ถึงประมาณแถวๆนี้นะ ผมตื่นมากราฟก็อยู่ 43 แล้วนะครับ ก็ได้ไป1,000จุดหน้าตาแบบนี้ครับ นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็ใจชื้นขึ้นมานะครับ ตรงที่ว่า เราแพ้เห็นไหมครับ เวลาผมจิตใจมันยังไม่ได้ recover ขนาดนั้นนะครับ จิตใจมันยังไม่ได้ recover ขนาดนั้น แต่ว่าตรงนี้เราเสียไม่เยอะมากนะครับ อยู่ในความเสี่ยงที่คุมไว้ ตรงนี้ก็อยู่ในความเสี่ยงที่ 500 จุด แต่เวลาผมได้นะครับ ผมได้ทีละพันจุด มันก็ recover กลับมา ใจเริ่มชื้นขึ้นนะครับ ถัดมานะครับพอกราฟดีดขึ้นมานะครับ วันพฤหัสนะครับ ผมนะครับก็ได้ทำการ sell อีกครับ ที่แนวต้านเดิมครับ คือตรงนี้ครับไส้นี้นะฮะไส้นี้นะฮะ2048 นะครับ ผมได้ราคา 2049 นะครับ แต่อาการกลัวโดนสะบัดเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ 2049 ผม sell ไว้นะครับ กราฟย่อลงมาประมาณ 400 จุดนะครับ ผมคั่นหน้าทุนเลยนะครับ แล้วกราฟก็ดีดมาโดนหน้าทุนไม้นี่ผมโดนหน้าทุนนะครับ ผม sell เพราะว่ามันเป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็ Sto เนี่ยจริงๆ overbought ตั้งแต่ตรงนี้แหละนะครับ ตั้งแต่ 46 แหละ แต่ผมยังไม่ทันได้เข้านะครับนะผมมาเข้าตรงนี้นะครับ ตอนที่มันดีขึ้นมาอีกครั้งตรง 49 นะครับ Sto ผมมองว่ากำลังหักหัวลงนะครับ มีโอกาสลง แต่พอมันโดนสะบัดเนี่ยผมก็ยังไม่อยากเข้าแล้วนะครับ เพราะว่าโดนทุนไปรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่อยากเข้าที่โซนเดิมนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็เลยมา buy อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ฮะ 2040 ครับ นั่นก็คือแนวรับตรงเข็มนี้เห็นไหมฮะ เข็มนี้นะครับผมมองว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นแนวที่ประชากรหนาแน่นนะครับ ผมก็เลยมาหา buy แถวๆนี้นะครับ 40 เนี่ยนะครับ 40 นะครับ Sto เนี่ยก็เริ่มจะหักหัวด้วยนะครับ ผมก็เลย buy ไว้แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าผมรู้สึกยังไม่อยากเสียออเดอร์นี้ครับ ยังไม่อยากเสียเงินนะครับ ผม SL สั้นมากครับ 200 จุดนะครับ ปรากฏว่ากราฟนะครับสะบัดมาถึง 36 นะครับ ก็คือสะบัดไป 400 จุดนะครับ ก็คือโดน SL ผมไป 200 จุดนะครับ แล้วกราฟก็ดีดขึ้นมา โอ้โหนะครับ ไม้นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โดนเบาๆครับ หน้าตาแบบนี้ครับ และสุดท้ายนะครับ คืน หรรษาของเรา นั่นก็คือคืน non farm payroll นะครับ คืนวันศุกร์นะครับ คืนนี้นะครับ เป็นคืนที่ผมก็บอกเลยนะครับ ว่าเป็นคืนปราบเซียน นะครับ คืนปราบเซียน คืนที่พ่ายแพ้สำหรับคนอ่านข่าว และเป็นคืนที่พ่ายแพ้สำหรับคนที่ไม่ money management ครับ มันหน้าตาเป็นยังไงรู้ไหมครับ ข่าวออกครับว่าถึงปุ๊บข่าวออกนะครับ ดอลลาร์แข็งค่านะครับ กราฟทุบลงมาถูกต้องใช่ไหม นึกภาพนะครับ ถ้าดอลลาร์แข็งจะเป็นยังไงครับ กราฟมาทุบถูกต้องแล้ว ผมไม่ได้ sell ตั้งแต่แรกครับ แต่ผมจะรอขึ้นมา retest นะครับ ที่แนวที่เขาเบรกขึ้นมาแล้วค่อย sell ลงมาครับ ปรากฏว่าคุณเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ตรงนี้คือแนวที่เขาหลุดลงมาครับ เห็นไหมครับ แท่งแดงนี้คือหลุดลงมาแล้วรอบหนึ่ง ถ้าเด้งกลับมา retest ผมจะ sell เพราะว่าดอลลาร์แข็งข่าวออกแล้วนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรเห็นไหมครับ เห็นอีก2แท่งนี้ไหม ดอลลาร์แข็ง แต่ทองดีดไปสวรรค์เลยฮะ โอ้โห ใครเทรดตามข่าวแล้ว sell follow sell ยังไงก็แพ้ครับ ถ้าไม่มี SL ยังไงก็แพ้ครับ เพราะว่าเขาดีดขึ้นไป 4,000 จุดนะครับ ผมนะครับพา sell นะครับที่ราคานี้นะครับ 20 ประมาณ 3033 นะครับ 2033 นะครับ sell ไป SL ที่ 2038 ครับ ก็โดน SL ไปไม้หนึ่งหน้าตาแบบนี้ครับ แต่ทีนี้นะครับผมมองเห็นอะไรบางอย่างนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ เป็นเรียกได้ว่าเป็นแนวต้านนะครับ คือประมาณ 2048 ครับ เป็นแนวต้านเดิมเลย ประมาณ 48ถึง50 เนี่ยผมมองโซนประมาณนี้นะครับ แต่ผมเข้าไว้ตั้งแต่ 48 48 หน่อยๆ 49 แล้วนะครับ ผม sell ครับ ที่แนวต้านนี้นะครับ ด้วยแนวต้านเดิมเนาะนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ Sto เนี่ย overbought เราด้วยนะครับ ใน time frame M30 นะครับ ผมก็เลย sell ครับ ปรากฏว่าเขาย่อมาให้นะครับ ประมาณ 600 จุดผมเก็บกำไรไปหน้าตาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับข่าว non farm payroll นะครับ ผมเนี่ยแพ้ไป 1 ไม้ชนะไป 1 ไม้สุดท้ายกลับมา recover นะครับ แล้วกราฟก็ดีขึ้นไปต่อนะครับ ปรากฏว่ากราฟขึ้นไปเนี่ยอันนั้นผมก็ไม่ได้เทรดแล้วนะครับ ไม่ได้เทรดแล้วพักเทรดแล้วนะครับ เพราะว่า เรากลับมา recover ได้นะครับ ผมดึงพอร์ตดึงจิตของตัวเองกลับมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเห็นไหมครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอะไรที่ทุลักทุเลมากนะครับ ทุลักทุเลมากนะครับ แล้วก็โดนไปเนี่ยพอร์ตไม่ได้เสียหายนะครับ แต่สภาวะจิตใจหรือความ panic กราฟหรืออะไรพวกนี้นะครับ มันกลืนกินผมเนี่ยไปเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเห็นไหมครับว่าสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ว่ามันจะสภาวะจิตคุณดีหรือไม่ดี หรือว่าคุณหลุด setup หรืออะไรก็ตาม หรือคุณรู้สึก ไม่ work นะครับในการเทรดนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าตั้งสติให้ดี และอย่า หลุดการ Money Management และการตั้ง SL เด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าคุณจะแพ้กี่ครั้งชนะกี่ครั้งหรืออะไรก็ตามนะครับ คุณอย่านอกระบบและอย่าหลุดกันไม่มี SL เด็ดขาดนะครับ นึกภาพดูนะครับว่าถ้าผมไม่มี SL ในวัน non farm นะครับ ตรงนี้แล้วผมไปโดนเนี่ยนะครับ ผมก็ยับ นะครับ ยับเลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็แก้ไม้ไม่ได้มันไม่ลงมาอีกเลย และถ้าผม sell ไหมแล้วผมโลภนะครับ อยากที่จะเอามา recover หรือได้เยอะๆนะครับ ผมไม่ตั้ง TP นะครับที่ 500-600 จุดเนี่ย มันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วผมก็จะเสียหายอีกนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจำเอาไว้นะครับ ไม่ว่าคุณจะยับแค่ไหนคุณต้องกลับมาได้ ไม่ว่าคุณจะดับแค่ไหนคุณต้องกลับมาได้เสมอ นั่นแหละครับคือการเทรดในตลาด Forex นะครับ มันมีวันที่ดีสำหรับคุณ แต่วันที่แย่ของคุณคุณต้องกลับมาให้ได้นะครับ แบบที่ผมทำนะครับ ผมก็รู้สึกว่าโอเค week นี้นะครับ เป็น week ที่สภาวะจิตใจเนี่ยสวิงมากนะครับ ทั้ง deep down นะครับ ทั้ง panic นะครับ ทั้งกลัวกราฟสวิงนะครับ หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ เราก็สามารถรักษาสติของเราแล้วก็พอร์ตเราก็กลับมาได้แบบนี้นะครับ โอ้โห เป็นยังไงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Trader Geek EP 5 นะครับ ผมเชื่อว่าใครที่ฟังมาถึงจุดนี้เนี่ย น่าจะได้เห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยอารมณ์ของการ panic มันเป็นยังไง มันแก้ยังไง มันต้องทำยังไง มันต้องพักยังไงนะครับ มันต้อง จูนจิต จูน mindset ยังไง มันต้องหยุดให้ได้ ต้อง recover ตัวเองกลับมาให้ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ในการที่คุณจะอยู่รอดในตลาดนี้ มันคือการบริหารพอร์ต การ money management การตั้ง SL และการตั้งสตินะครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิป Trader Geek นะครับ EP 5 นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประสบการณ์ดีๆ ไปจากผมนะครับ แม้จะใกล้ดับแต่กลับมาได้มีอยู่จริงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับ สวัสดีทุกคนนะครับ